คุณอาจูว่าเชียงใหม่เชียงรายอากาศดีมากครับ ดีที่ยังไม่ตาย <laughs> วันนี้ก็มีน้องที่เขาดูแลบ้านผมอยู่ที่เชียงรายเขาก็ไลน์มาพี่อย่ามานะคะ <laughs> แล้วเขาก็ถ่ายรูปเครื่องฟอกอากาศมาให้แบบโอ้โหมันมันรุนแรงร้ายแรงมากเลยนะคงไม่ไปนะ <laughs> ชั่วโมงนี้เชียงใหม่เชียงรายนะ
คุณธนานะฮะบอกว่าสวัสดีครับเฮียถามนิดครับ ตอนนี้คดีเช็คเด้งเป็นอาญาอยู่ไหมครับพอดีจ่ายเช็คของเด็กยังเป็นอาญาอยู่นะครับยังเป็นอาญาอยู่คดีเช็คที่เขาที่เขาบอกว่าเขาจะแก้กฎหมายเนี่ยคงไม่ทันแล้วล่ะฮะเพราะรัฐบาลเขายุบสภาไปแล้วเอ่อกฎหมายเนี่ยเขาก็ยังเป็นคดีเช็คยังเป็นอาญาอยู่นะเหมือนเดิมนะแต่ว่าอาจจะไม่ทุกกรณีเท่านั้นเองนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกกรณีนะแต่ว่ายังเป็นอาญาอยู่แต่ว่าไม่อาญาทุกกรณีคุณเกรียงศักดิ์สวัสดีครับได้ความรู้มากครับขอบคุณครับคุณธนาบอกว่าจ่ายเช็คค่าของไปสี่ใบแล้วสองใบสุดท้ายเด้งโดนทางนั้นฟ้องเป็นคดีอาญาและตอนนี้กำลังเจรจาขอผ่อนก็ผมใช้ผมให้คำแนะนำอย่างนี้นะครับคดีอาญาเนี่ยมันติดคุกนะมันติดคุกแต่ว่าคุณธนาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ให้ศาลหรืออัยการหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เขาจะเล่นคุณน่ะให้เขารู้ว่าคุณไม่มีเจตนาหนีคุณมีเจตนาจะใช้จะใช้หนี้เขานั่นแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีเช็คถึงจะเป็นอาญาก็ตามเนี่ยแต่อาจจะประกันตัวได้หรืออาจจะไม่ติดคุกอ่ะนะก็ไปคุยกันได้ก็ยังคุยกันได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าหนีเขาละกันนะเราก็ต้องใจดีสู้เสือเขาไว้ก่อนนะฮะคือพูดง่ายเขาดูเจตนาว่าเราจะตั้งใจฉ้อโกงหรือเปล่าคุณธนากรบอกว่าคุณอู๋คิดว่าปิดหนี้ไปแล้วสองปีพอจะกู้ซื้อรถได้ยังครับ ธนาคารจะให้ผ่านเปล่าหรือยื่นกู้กับธนาคารไหนที่น่าจะผ่านครับสองปีปิดไปแล้วมีโอกาสมีโอกาสครับอืมมีโอกาสกู้ได้ครับธนาคารจะให้ผ่านเปล่าเออกู้กับพวกไฟแนนซ์ดิไปกู้ธนาคารเออผมไม่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าอย่างผมเนี่ยก็ยื่นไฟแนนซ์นะดอกเบี้ยถูกด้วย โอริโคฮะแนะนำโอริโคดอกเบี้ยโคตรถูกอนุมัติรวดเร็วด้วยนะก็มีโอกาสฮะมีโอกาสเพราะว่าสองปีนี้มันก็ถือว่าใช้ได้ละแล้วก็แต่ไม่ได้บอกว่าคุณธนากรปิดหนี้แล้วสองปีแล้วจะกู้ผ่านทุกกรณีมันก็ไม่ใช่นะหลายคนฟังแล้วบอกเอ้ยเอ้าแล้วทำไมของผมไม่ผ่านมันก็ต้องดูโปรไฟล์ปัจจุบันของคุณด้วยนะทำอะไรทำอาชีพอะไร statement เดินเป็นยังไงทุกอย่างต้องชัดเจนนะครับทุกอย่างต้องชัดเจนเหมือนอย่างตอนเมื่อเนี่ยสักอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งออกรถใหม่คันนึงอะ โอ้เดี๋ยวนี้ไอ้พวกไฟแนนซ์มันต้องมาถ่ายรูปเซลฟี่กับเราด้วยนะ <laughs> ไปถ่ายที่ออฟฟิศถ่ายพนักงานกำลังทำงานอยู่เงี้ยว่าพนักงานมีกี่คนมีพนักงานจริงหรือเปล่าบริษัทมีตัวตนหรือเปล่าขนาดนั้นนะนี่ขนาดผมผ่อนเขามาสองคันนะไม่ไม่เคยมีประวัติเก่าเก็บไว้เลยนะเออแต่ว่าเขาทำเป็นครั้งๆไปนะแบบละเอียดยิบเออแต่ว่าก็ผ่านมาได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูก็มีโอกาส มีโอกาส แต่บางที่ถ้าเกิดยังมีชื่อ เพราะว่าถ้าเกิดมันเพิ่งผ่านไปแค่สองปีเนี่ย ชื่อมันยังคงค้างอยู่ในบูโรว่าคุณเคยเป็นหนี้เสียมาก่อน ถ้าเกิดเป็นไอตัวที่ปิดหนี้ไปแล้วสองปีแล้วมันเป็นหนี้เสียนะ มันก็ยังโชว์อยู่นะ เออ แต่ถ้าให้ผมแนะนำรอให้มันหลุดไปสามปีไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ อืม เพราะว่าสมมุติว่าตอนนี้คุณปิดหนี้ไปแล้วสองปี แต่ในเครดิตบูโรยังเก็บประวัติอยู่ใช่ไหม แล้วคุณไปดันทะลึ่งเนี่ยไป <laughs> เดี๋ยวบอกไปว่าคุณเขาก่อน คุณธนากรทำไม เอาว่ากระเสือกกระสนขนขวายที่จะไปกู้เหลือเกินนะ กู้พร้อมๆกันหลายๆไฟแนนซ์ นะ คราวนี้คุณก็โดนบันทึกไว้หมดแล้วแหละว่า <laughs> คุณยังติดประวัติอยู่นะ เมื่อเมื่อครั้งที่คุณไปยื่นกู้ครั้งนี้ของเขาอ่ะ พอผ่านไปอีกสักปีสองปีคุณประวัติมันหลุดบูโรไปแล้ว แต่ว่าคุณจะโดนบันทึกไปเรียบร้อยแล้วว่าณปีนั้นน่ะคุณตอนคุณกู้อ่ะคุณยังติดประวัติค้างอยู่สองปีนะ ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงอ่ะลองไปลองไปเช็คกับเต็นท์รถหรืออะไรก็ได้ ถ้าเราจะกู้ซื้อรถมือสอง หรือว่าคุยกับเซลล์บอกว่าให้เขาดูบูโรก่อนดีกว่านะ ถ้าเกิดเขาดูแล้วไม่ไม่น่าจะผ่านก็ไม่ต้องเอาเข้าระบบนะครับคุณสุรชัยบอกว่าหลายปีก่อนตอนการสแกนจ่ายยังไม่บูม ผมมีกระเป๋าเหรียญน้อยไว้ติดตัว ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่โดนทักว่าไม่แมน <laughs> กระเป๋าเป็นซิปซิปด้วยว่ะ <laughs> ใส่ซิปมีซิปเปิดปิดนะเฮ้ยแต่คุณคุณเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ <laughs> เออมันไม่ใช่ไม่แมนหรอกแต่แบบมันเป็นแบบว่าเออมันก็ตลกดีนะเพื่อนผมบางคนก็เป็นนะมันมีบางคนที่ที่มันใช้กระเป๋าที่เป็นซิปอะรูด <laughs> อ๋อแต่ผมใครไปกับผมเลยนะอย่างลูกน้องผมเนี่ยนะมันจะได้เงินจากผมเกือบทุกครั้งแล้วผมใช้เงินสดจ่ายมีเหรียญผมไม่เคยเก็บเหรียญเลยอ้าวเอาไปใช้ไป <laughs> สามบาทสองบาทให้ลูกน้องใช้หมดไม่เคยเก็บเหรียญเลยตอนนี้กระเป๋าตังค์นี้ก็แทบไม่มีตังค์มีแต่บัตรเพราะว่าไม่เคยพกตังค์เลยเพราะว่าไปไหนไปไหนมันก็มันก็สแกนจ่ายกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ยกเว้นแต่ร้านดังๆนะเออยกเว้นแต่ร้านดังๆนะอย่างร้านอะไรนะป้าสุกนะป้าสุกป้าสุกเนี่ยที่เชียงรายเนี่ยน้ำเงี้ยวนี่ไม่รับไม่รับนะไม่รับอะไรทั้งสิ้นรับเงินสดๆอืมเพราะฉะนั้นใครไปกินต้องเตรียมตังค์ไว้ก่อนนะคุณพินโยนะฮะบอกว่าถ้าใช้บัตรได้ก็ใช้บัตรจ่ายครับแค่ใช้เงินไม่ฟุ้งเฟ้อประหยัดทำกับข้าวกินเองสเต็กลุงหนวด <laughs> สเต็กลุงหนวดอ่าสุดยอดเลยเอาไปสเต็กแบบพวกอะไรนะเขาเรียกกันนะ cold cut นี่ไม่ไม่กินเลยใช่ไหมเออพวกแบบอ่าโทมาฮอกอะไรอย่างงี้ก็ไม่เอาเลยนะบะหมี่ชายสี่เอ้ยชายสี่นี่ไม่เอาได้ไหมส่วนแซลมอนไว้ให้ลูกกินโอ้ครับผมสเต็กลุงหนวดนี่ผมก็เคยกินนะเพราะว่าเป็นสเต็กสไตล์คนไทยนะต้องมีกะหล่ำปีซอย <laughs> งงกันนะเฮ้ยทำไมกินกะหล่ำปีเหรอวะสเต็กลุงหนวดกินกะหล่ำปีซอยแต่ว่าอย่าไปสั่งเนื้อนะมันเนื้อจะเขาเรียกว่านุ่มเนื้อสเต็กลุงหนวดนุ่มนะนุ่มแต่เหนียว <laughs> นุ่มแต่เหนียวแล้วก็คุณก็เคี้ยวแล้วก็กินกินรสชาติน้ำของเนื้อเอาอะแต่ว่ามันเหนียวอะ <laughs> มันนุ่มแต่มันเหนียวแต่บะหมี่ชายสี่มีเกี๊ยวนี่ผมต้องบอกว่าผมขอลาจริงเพราะว่าเส้นไม่อร่อยอะเส้นมันใหญ่ๆไงไม่รู้ไปกินอย่างอื่นดีกว่า <laughs> ครับ ก็ ก็ดีฮะ เพราะว่าถ้าเราใช้บัตรเครดิตเนี่ย จริงๆเราใช้เอาไว้ คือเราได้แต้มไง นะ อย่างผมเนี่ย เดี๋ยวแลกน้ำหอม ล่าสุด ล่าสุดรู้สึกจะแยะแลกอะไรให้คุณ คุณแม่จำไม่ได้แล้วอะ หม้อหุงข้าวหรือไงเนี่ย หรือสักอย่าง มันก็คุ้มค่านะ ถ้าเราซื้อรูดอะไรที่มันเป็นแบบ ไม่ใช่แบบรูดแบบเลอะเทอะอะ อืม มันก็ มันก็มีประโยชน์นะ บัตรเครดิต มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน คุณธนานะฮะ บอกว่าขอบคุณครับ เฮียชัดเจนมากครับ ชัดเจนแล้วถามต่อ <laughs> ขอถามต่ออีกนิดครับ คดีแบบนี้ควรมีทนายว่าความด้วยไหมครับ ครั้งแรกที่โดน ควรจะมีนะ ควรจะมี เออ ควรจะมีฮะ ควรจะมี มีเอาทนายไว้อุ่นใจ ถ้าสนใจให้ผมแนะนำทนายให้ก็ได้นะ ไลน์ ไอ ดี at Antonio นะฮะ เดี๋ยวจะ จะแนะนำให้นะครับ แต่ว่าทนายที่ออฟฟิศผมอะเขาจะไม่รับคดี เพราะทนายผมออกแนวทนายแบบทนายตั้มอะ <laughs> ไม่ขึ้นศาล คือทนาย ทนายผมออกแนว เอ่อ เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายมากกว่า แต่ว่าเราจะมีทีมงาน เอ่อ เป็นทนาย เอ่อ เอาซอร์สนอกที่ผมรู้จักกันอยู่เนี่ย แนะนำให้ได้ แต่ควรจะมีนะ ควรจะมี ผมว่าควรจะมี คุณธนากรบอกว่า ไฟแนนซ์ชื่ออะไรนะครับ ที่อูแนะนำเมื่อกี้พอดีฟังไหม โอริโค โอริโค โอ อาร์ อี ซี โอ โอริโค ดอกเบี้ยถูกสุด ตอนนี้ โอริโค ครองตลาดเลยนะ เป็นไฟไอมือสองอะ เร็ว ดอกเบี้ยถูก แต่ว่าตอนนี้ ไฟแนนซ์มันทำประกันชีวิตด้วยนะ อย่างผมเนี่ยโดนประกันชีวิตไป สี่หมื่น อะ ประกันชีวิตผ่อนรถอะ โดนไป สี่หมื่น ไม่รวมประกันชั้นหนึ่งนะ เฉพาะสองประกันนี้แม่งก็ล่อไปเกือบแสนแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่ ไม่ทำก็ไม่ได้นะ เออ ไม่ทำก็ไม่ได้ มันบังคับให้ทำ แต่ประกันชีวิตเนี่ย เรา เรา top up เข้าไปในวงเงินกู้เลย แต่ว่าประกันรถชั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายเงินสด คุณสุรชัยบอกว่าใช่ครับ กระเป๋าซิปเล็กๆ เมื่อก่อนขึ้นแท็กซี่ ถ้าขับดีก็ให้เขาแบบไม่ต้องทอน อ๋อ แต่ถ้าขับดีจะเอาเหรียญจ่ายเศษพอดีให้เขาแทนจะได้ไม่หนักกระเป๋า เออ <laughs> ดีดีดี ผมส่วนใหญ่ผมจะเอาไปจ่ายแบบ เออเขาเรียกว่าแมคโคร <laughs> นะ แล้วก็จะได้เหรียญสลึงเหรียญห้าสิบตังค์จากแมคโครอ่ะบ่อยมาก เพราะว่าผมไม่มีซิตี้แบงก์ไงรูดแมคโครไม่ได้ คุณสุรชัยนี่แสดงว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีวินัยและมีระเบียบนะ อ่า ดูจากการใช้ตังค์นี่ก็รู้ละ เออ เป็นคนมีระเบียบวินัย อันนี้เรียกว่าถ้ามีแฟนนี่แฟนสบายนะ เออ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์คุณสุรชัยก็จะแบบว่า เอากระมังมาดิ <laughs> เอากระมังมาดิ เอาเก้าอี้มาด้วยดิ เก้าอี้ตัวอีตัวเล็กๆนั่งซักผ้า <laughs> ให้ให้ภรรยาพูดเล่นนะครับ เออ เดี๋ยวโกรธกันแซวเฉยๆ คุณเกรียงศักดิ์บอกว่าธนาคารเสนอให้กู้ สิบห้า ล้าน ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แพงไหมครับ มีถูกกว่านี้ไหม สินเชื่ออะไรฮะ ต้องถามก่อนว่าสินเชื่ออะไร ถ้าเป็นสินเชื่อธุรกิจก็ไม่แพง แต่ถ้าเป็นสินเชื่อบ้านก็ เอ่อ มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญาหรือเปล่า เออ ต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับ เป็นสินเชื่ออะไรล่ะครับ คุณคิมนะ บอกว่าตอนนี้ปิดหนี้เสียทุก ปิดหนี้เสียตัวสุดท้ายครบกี่เดือนนะครับ ถึงกู้ซื้อบ้านได้ โดยเฉลี่ยเอาเป็นว่า หก เดือนแล้วกันนะ ก็คุณคิมก็กู้ได้แค่เฉพาะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะ แบงก์อื่นกู้ไม่ได้นะ คืออย่างนี้อาคารสงเคราะห์เนี่ย ถ้าปิดแล้ว สาม เดือนได้เร็วสุดคือ สาม เดือนนะ ลูกค้าผมหลายคนก็ได้สามเดือนบางคนก็ได้หกเดือนนะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยควรปิดอย่างน้อยหนึ่งปีฮะถึงจะยื่นกู้ได้นะครับคุณวิโรจน์บอกว่าติดบูโรมาสี่ปีแต่รถยนต์ผ่อนปีนี้จะโดนยึดไหมครับก็ถ้าโดนฟ้องตามหลักการน่ะเขาก็ยึดได้ แต่ผมว่าเขาไม่มาเอาหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวผมเถอะไม่มาเอาหรอกเพราะว่าคนที่จะมายึดรถคุณคือเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีไม่ให้เจ้าหนี้ไม่ไม่น่าจะยึดหรอกครับไม่ต้องกังวล แต่ตามหลักการมันยึดได้ไงแต่มันไม่มาเอาหรอกคุณคิมนะขอบคุณครับกู้คุณคิมกู้ได้เฉพาะธอสนะแบงก์อื่นต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปลองด้วยเชื่อผมเถอะไงก็ไม่ผ่านคุณระวีว่าพี่เคยโดนพวกคลินิกเสริมความงามที่ชอบเปิดบูธตามห้างดักหน้าดักหลังชวนทำหน้าค่ะ โดยชวนให้ซื้อคอร์สแบบตัดบัตรพี่บอกบัตรเต็มแล้วพวกพวกบอกให้โทรไปขอเพิ่มวงเงินอีกเนี่ย <laughs> เออเหมือนเหมือนผมอะเออ มาทำบัตรไหมครับพี่นู่นนี่นั่นอ๋อบัตรนี้พี่เคยมีมาแล้วครับ Citibank เคยทำมาแล้วหรืออะไรเงี้ยนะ ยู โอ บี ทำมาทำมาหมดแล้วบัตรนี้มีแล้วเอาขอเพิ่มอีกไหมครับพี่ไม่ <laughs> เคยมีแล้วเสียกับมันไปแล้วเออไม่ต้องมานั่นหรอกครับเครดิตบูโรติดบูโรเลยครับพูดอย่างนี้ไป <laughs> เรื่องรำคาญก็เป็นเรื่องปกติแหละครับเขาขายของเขาไม่สนใจคุณจะเป็นหนี้อะไรเรื่องของคุณขอให้ขายคอร์สได้พวกที่พวกที่มานั่งขายคอร์สไอ้เสริมความงามหรือพวกนี้นะเขารวยนะบางคนได้เดือนเป็นแสนๆนะเออเจ้าที่ที่ขายคอร์สเนี่ยผมเคยมีลูกค้าที่เหมือนกับว่ามากู้เงินเนี่ยเออแล้วก็ ภรรยาเขาทำงานแบบเนี้ยโอ้แบบรายได้ดีนะรายได้ดี
คุณระวีนะบอกว่าพวกนี้ชอบดักหน้าห้องน้ำหรือดักตรงบันไดเลื่อนค่ะน่ารำคาญมากอ๋อละ เออผมไม่เคยเจอ เพราะมันมันคงไม่กล้ามาหาผมเห็นหน้าผมคงต้องบอกว่าคือ ต้องทำทั้งหน้าเลยมั้งแค่นี้ <laughs> ก็อาจจะงบงบบานปลายก็ไม่คงไม่มีคงไม่ซื้อแน่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ดูแล้วแต่หน้าผมมันก็ไม่ใช่นะ <laughs> เออ แต่ว่าพวกเอ่อพวกแบบน้องๆที่เป็นผู้ชายที่ที่แบบว่าเหมือนไม่ใช่ผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาทำหน้าทำตาหน้าเหมือนดีเจบุ๊กโกะกันทั้งหมดเลยนะ <laughs> ผมเคยผมเคยไปเจอมี มีกลุ่มหนึ่งก็เป็นเพื่อนกันน่ะหน้าเหมือนกันทั้งกลุ่มเลยอ่ะเหมือนดีเจบุ๊กโกะอ่ะหน้าเหมือนกันหมดเลยอืมสงสัยทำร้านเดียวกันหมดเลยคุณเวอร์ตี้นะบอกว่าเพิ่งปิดบูโรที่ค้างมานานไปเมื่อช่วงกุมภาไปทำเรื่องแก้ไขสถานะมาแล้วผมต้องรอปิดสามเดือนค่อยยื่นกู้ธอสหรือควรรอปลายปีดีครับเพราะเจ้าหน้าที่บูโรแจ้งว่าจริงๆถ้าปลายปีนี้ข้อมูลจะลบหมดแล้ว ยอดเกินสามร้อยวันครับอ้าวเอ่อเพิ่งไปปิดแล้วมันจะเอางี้คุณเวอร์ตี้ไปเช็คบูโรดูดีกว่าไปเช็คเครดิตบูโรดูแล้วนับนับจำนวนบรรทัดที่มันเหลืออยู่อ่ะบรรทัดละเดือนนะฮะเหลือกี่บรรทัดก็นั่นแหละ เหลือสามสิบบรรทัดก็คือสามสิบเดือนอ่ะผมว่าคุณอย่าเพิ่งไปรีบเลยนะคุณปิดค้างไปเมื่อกุมภานี่เองคำถามคือถ้าคุณเวอร์ตี้เป็นมนุษย์กินเงินเดือนนะครับ สามเดือนขึ้นไปก็ลองยื่นกู้ได้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดไม่ใช่มนุษย์กินเงินเดือนผมแนะนำปีนึงไปเลยครับเชื่อผมเถอะไม่ต้องไป
อย่าไปฝืน อย่าไปฝืน มันไม่ได้มันก็คือไม่ได้ ต้องรอก็ต้องรอครับ อืม อ่ะ คุณไม่ต้อง ไม่ต้องตอบผมก็ได้นะ แต่คุณรู้ตัวเองแล้ว ถ้าเกิดคุณเป็นมนุษย์กินเงินเดือน หลังจากปิดแล้ว สาม เดือน ลองยื่นกู้ดู แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนนะ รอปีนึง คุณธนาว่าสมัยเฮียอยู่ธนาคารนี้ผู้จัดการสามารถ ผู้จัดการสาขาสามารถปล่อยเงินกู้ได้ด้วยตัวเอง ใช่ ใช่ ใช่ครับ ปล่อยได้ครับ บนยุคพ่อผมกู้เงินแรกๆ ผู้จัดการพาสาขาไปเลี้ยง ประจำยุคนี้เข้าบอร์ดประชุม อ่า ยุคนี้ก็ยังมีออมสินก็ยังคุยกัน เขาก็ยังเซ็นกันได้นะ ไม่เกิน ยี่สิบ ล้าน อำนาจเขตอ่ะ ผู้จัดการออมสินเนี่ย สมัยก่อนผู้จัดการสาขาก็มีอำนาจเซ็นแค่มันแล้วแต่สาขา เอ่อ แล้วแต่ความเป็นซีเนียร์ เซ็นได้ครับ ล้านสองล้าน อะไรเงี้ย เซ็นได้เลย เละ เอาเงี้ย เละ สมัยก่อนอ่ะ ปล่อยกันเละ วี หกสิบ นะฮะ บอกว่าคนขายประกันที่รวยๆมีกี่เปอร์เซ็นต์ของคนทำประกันด้วยกันครับ ไม่ทราบครับ ผมไม่ทราบครับ ผมไม่ได้อยู่วงการประกัน คุณสุรชัยบอกว่าโค้ชหนุ่มกับคุณอู๋จะมีแนวทางคนละแบบกัน แต่ก็ชอบฟังทั้งคู่ได้มุมมองหลากหลายกันหลากหลายดี เออครับผม นั่นแหละ แต่ แต่เขาอะทำให้ผมจัด YouTube อืม เขาทำให้ผมทำ YouTube เพราะว่าฟังแล้ว อืม กูก็ทำได้วะ <laughs> อะไรอย่างงี้นะ เออ แต่ตอนหลังเนี่ยไม่ฟังละ ไม่ได้ฟังใครเลย ฟังเขาแค่ช่วงประมาณ สาม เดือนแรกเท่านั้นเอง ไม่ใช่สามเดือน เอ่อ สามวันแรกที่ผมฟังเขาอะ แต่ว่า เอ่อ ช่วงทำใหม่ๆเนี่ย อาจจะฟังเขาอยู่ประมาณ ไม่น่าจะกี่เดือนแต่หลังนั้นไม่ฟังเลย เพราะว่าไม่ใช่อะไร เพราะว่าอยากเป็นตัวตนของตัวเองไง ถ้าไปฟังแล้วไปเลียนแบบเขาหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ ต้องเป็นตัวของตัวเอง แต่นั่นแหละ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะ คุณหวานและคุณและบุญบอกว่าทำไม YouTube ไม่แจ้งเตือน แล้วฮะ ไม่เตือนเลยฮะ ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ ไอ้อันนี้หน้าเหมือนพระเอกหนังช่องสามเลยนะ ชื่ออะไรนะ บอยปกรณ์วะ ไอ้หน้าเหมือนบอยปกรณ์เนี่ย ชม ชมเผื่อจะกดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างไง อ่า ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทำไมจะไม่ มันจะไม่เตือนกัน ไม่ทราบเหมือนกัน คุณทองว่าทำธุรกิจส่วนตัวแรกๆมีล้มเหลวไหม พี่กลับมายังไง ธุรกิจส่วนตัวผมเหรอ ผมก็ทำอยู่อาชีพเดียวเนี่ยแหละฮะ <laughs> มันไม่ล้มเหลวหรอกครับ เพราะว่าผมไม่ต้องลงทุนอะไรอ่ะ อืม ผมก็ขายวิชาชีพผมมาขายความรู้ ขายความสามารถ ขายแรงกาย แรง แรงสมอง แค่นั้นเองครับ มันไม่ล้มเหลวอะไร ผมก็ใช้ชีวิตด้วยอาชีพนี้มานานแล้วครับ อืม ไม่ได้ล้มเหลวอะไรอะครับ เพียงแต่ว่าถ้าก่อนทำคนเดียวไง ไปคุยลูกค้าเสร็จ ทำใบเสนอราคา อ่า พอเวลาลูกค้าไม่ ยังไม่จ่ายตังก็ต้องโทรไปเอง บางทีก็ไม่กล้าโทร แล้วก็ต้องตามงานเองทุกอย่างทำเองหมดนะ แต่ตอนนี้เป็นรูปแบบบริษัทเนี่ยนะ พอคุยเสร็จปุ๊บ โทรไปหาคนนี้ดิ ทำใบเสนอราคา โทรไปถามรายละเอียดคนนี้เขาจะเอาไง อืม นะ ลูกน้องทำใบเสนอราคา แล้วก็เซ็นเสร็จ ลูกน้องทำใบเสนอราคาไป อ่ะ โอเค ว่าจ้างบริษัทเป็นที่ปรึกษาการเงินนะ ก็ทำงานไป พอถึงเวลาต้องเก็บตังค์เขา ก็ไม่ต้องทวง ทวงเอง มีฝ่ายบัญชี สวัสดีค่ะ จากบริษัท Antonio นะคะ ตอนนี้พี่ เดือนนี้พี่ต้องจ่ายค่าที่ปรึกษาเราแล้วนะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ บริษัทผมจะเป็น consult ให้ลูกค้าเนี่ย จะคิดลูกค้าเป็นรายเดือนนะ คิดตังค์ลูกค้าเป็นรายเดือนนะครับ แต่ไม่ใช่ สองสามพันนะ เราเป็นหลักหมื่นนะ เป็นหลักหมื่น ไม่เคยล้มเหลว เพราะว่าทำเอง ลงแรงเอง ทุกอย่างทำเองหมดนะ แต่พอมา เริ่มทำเป็นบริษัทนะในช่วงหลังที่จดเป็นบริษัท แล้วก็มีทีมงานกันเข้ามาเยอะแยะเนี่ยถามว่าล้มเหลวไหมไม่ล้มเหลวแต่อาชีพแบบนี้มันไม่รวยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมไม่ได้เก็บตังค์ลูกค้าแพงนะครับแล้วเราก็กลุ่มลูกค้าเราคือกลุ่มคนที่เป็นหนี้อ่ะ <laughs> นะเอ่อเงินจะจ่ายธนาคารยังจะไม่ค่อยมีเลยไปเก็บเงินเขาเยอะไม่ได้เรียกว่าอยู่ตัวเอาเป็นว่าอยู่ตัวดีกว่านะครับก็สบายๆแต่ว่าไม่รวยหรอกไม่รวยหรอกอาชีพผมอะนะก็สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ